Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้า และบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความจากคุณ Brina Patel นะครับ The Four Biggest Life Lessons My Indian Grandmother Taught Me นะครับ คุณ Brina Patel เป็น American born Indian นะครับ เป็นเชื้อสายอินเดีย นะฮะ แล้ว เธอก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณย่า ซึ่งคุณย่าตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเธอก็บอกว่าเนี่ยเธอ สนิทคุณย่ามากเหมือนเป็นแม่คนที่สองเลยนะครับ แล้วก็คุณย่าก็เลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็สอนอะไรเธอเยอะมาก นะครับเธอสรุปมาได้เป็น4ข้อแล้วเธออยากจะส่งต่อ คำสอนเนี้ยนะฮะ ให้กับ คนอื่นนะครับ ข้อที่1คุณย่าบอกว่า allow yourself to love and be loved นะฮะก็คือ พูดถึงเรื่อง เป็นที่รัก นะครับและให้ความรักกับคนอื่น คุณย่าเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าแสดงความใส่ใจผู้อื่นเนี่ยนะครับผ่านเรื่องหนึ่งที่เธอทำอยู่เป็นประจำคือเรื่องอาหารนะครับเธอจะเป็นคนที่ทำอาหารแล้วเวลามี การพบปะกันของญาติพี่น้องหรือแม้แต่กระทั่ง community ที่ใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ ก็เธอก็จะเป็นคนที่จัดการเรื่องนี้นะครับแล้วก็เธอก็ยังทำงานช่วยเหลือผู้คนนะครับมีใครมีปัญหาอะไรเนี่ยนะฮะมาหาเธอเนี่ยเธอก็จะช่วยอยู่เสมอๆแม้กระทั่ง ตอนที่มาอยู่ที่อเมริกาแล้วนะฮะ มาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยเธอก็เป็นคนสร้าง community คนรักนะครับแล้วก็ ในวันที่เธอจากไปนะฮะมีคน มาแสดงความเคารพในงานศพเนี่ยพิธีศพเนี่ยนะครับเกินพันคนรู้สึกว่าเยอะมากนะฮะ ก็ใช้ชีวิตนะเธอบอกว่าใช้ชีวิตโดย มอบความรักกับผู้อื่นนะครับแล้วก็ทำตัวให้เป็นที่รักอันนี้คือข้อที่1นะฮะ ข้อที่2ครับ address people by their name นะฮะ เวลาเจอใครให้จำชื่อเขาให้ได้ว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็เรียกเขา ตามชื่อของเขาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะ คุณย่าก็สอนเธอบอกว่า คือการที่เราเรียกชื่อคนอื่นเนี่ยนะมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจว่าเราจำชื่อเขาได้ละหนึ่งอันนี้แน่ๆนะครับสองมันมีความ personal ด้วย นะครับการจำชื่อคนเนี่ยเป็นอันนี้ผมนอกเรื่องนิดนึงนะฮะเป็นทักษะที่ผมกำลังพยายามทำอย่างมากแล้วผมเนี่ย รู้สึกว่าคนที่จำชื่อคนได้เนี่ยดูมีเสน่ห์จริงๆนะฮะ แล้วก็ มันไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นนะฮะการที่เราจำชื่อคนอื่นได้เนี่ยมันคือการที่เราใส่ใจแล้วก็เคารพอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ข้อที่3นะฮะ put time in your appearance นะครับ คุณย่าเนี่ยก็เป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับไม่ใช่แค่การแต่งตัวเนี่ยแต่ว่าทุกเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผมนะฮะ ผิวหนังชุดเชิ้ตอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะครับเธอก็จะใช้เวลาทุกวันตอนเช้าเนี่ยในการที่ทำให้ตัวเองเนี่ย เรียกว่าพร้อมนะฮะพร้อมกับการออกไปใช้ชีวิตนะครับ สิ่งที่คุณย่าสอนมาบอกว่าการที่เราเนี่ยนะ เขาใช้คำว่า honor your physical body ก็คือดูแลร่างกายตัวเองให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับมันเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งนะครับไม่ได้แปลว่าเราต้องใส่ของแพงของแบรนด์เนมอะไรแบบนั้นแต่ว่า มันเป็น คือทั้งหมดเลยนะฮะทั้งร่างกายทุกอย่างชุดเชิ้ตเนี่ยมันเป็นการที่เราให้เกียรติตัวเองและให้เกียรติคนอื่นที่เราจะต้องไปเจอในวันนั้นด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยการที่ใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับในการดูแลตัวเองทุกๆวันนะมันช่วย สร้างความมั่นใจกับตัวคุณเองด้วยแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยคนก็จะ ถ้าคุณเคารพตัวเองคนอื่นก็จะเคารพคุณ นะฮะ ข้อที่4คือ challenge status quo แล้วก็ break barriers นะฮะ คุณย่านี่ก็โอ้โหเป็นอ่านประวัติแล้วก็แบบโอ้โหนะเป็นคนที่ สู้น่าดูนะฮะสู้ตั้งแต่ ขอเรียนหนังสือนะครับแต่สมัยก่อนผู้หญิงย้อนหลังกลับไป 70-80 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็โอกาสเรียนหนังสือนะก็สู้นะครับต้องเรียนหนังสือ นะฮะแล้วก็ เดินทางคนเดียวนะคือตอนที่คุณย่ายังสาวๆอยู่เนี่ยนะฮะ มีเหมือนลูกพี่ลูกน้องเธออยู่ที่อังกฤษคนหนึ่งอะแล้วเธอก็จะไปหาแล้วก็ไปเลยแบบเหมือนกับว่า คือไม่มีแพลนอะไรนะคือไปคนเดียวเลยนะฮะคือ แบบเหมือนแบบไปแบบไม่มีแผนอะไรนะฮะก็คือทำทุกอย่างเองคนเดียวแล้วไปแล้วเธอก็เดินทางคนเดียวแล้วเธอเดินทางไปที่แปลกๆเช่นไปแซมเบียนะฮะเธอ มีโอกาสที่จะทำงานเรียนอะไรที่แบบ ผู้หญิงสมัยนั้นอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสทำเธอก็ ลุยหมดแล้วก็บางอย่างที่เหมือนกับ ใช้คำว่า คือสมัยนั้นน่ะผู้หญิงก็ สิทธิสตรีไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหมครับเธอก็จะเป็นคนที่เรียกร้องเรื่องนี้คล้ายๆกับที่เราเห็น การเรียกร้องเรื่องสิทธิสตรีในยุคใหม่นะครับแล้วก็ คือกล้าพูดกล้าแสดงออกในสังคมในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเธอบอกว่า ชีวิตของคนเรามันไม่ยาว นะฮะ หนึ่งในวิธีที่จะทำให้เราไม่เสียดายชีวิตก็คือการที่เรากล้าลุกขึ้นมาแสดงสิ่งที่เราเชื่อนะครับ break barriers ทำลายกำแพงกั้นต่างๆแล้วก็ท้าทายความเชื่อเดิมๆของสังคมนะฮะ นี่คือ4ข้อที่คุณย่าของผู้เขียนได้สอนมานะครับผมชอบอ่านอะไรแบบนี้มากเวลาเป็นแบบคล้ายๆกับ การรวบรวมบทเรียนจากผู้ใหญ่อีก generation หนึ่งนะผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มาก ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล อนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง